ชีวิตเราอย่าให้มิจฉาทิฏฐิมันดึงเราไปอย่าให้ความเห็นของเราไปในทางที่ผิดพยายามดึงกลับมาสู่ความเห็นที่ถูกต้องเดินตรงตามทางที่พระเจ้าสอนลูกเราที่เกิดมาเราจะสอนเขาอย่างไร เราจะให้เขาจมอยู่กับมิจฉาทิฏฐิไหมยังจะหลอกลูกเราต่อไปไหมว่าไหว้นี้ไหว้นี้บนเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วได้ผลจะหลอกกันไปทำไมใช่ไหมไม่มีประโยชน์เอาคำสอนพุทธเจ้าไปให้เขาเสกคบไปให้เขาท่องไปให้เขาสาธยายให้เขารู้ความจริงนั้นเรามีลูกหลานเราก็อยากให้ลูกหลานเนี่ยได้สิ่งที่ดีที่สุดดังนั้นปรับตัวเองก่อนให้สู่สัมมาทิฏฐิก่อนแล้วเมื่อเราเนี่ยชัดแล้วเราจะมีกำลังที่จะไปถ่ายทอดให้คนอื่น ไม่งั้นเราก็จะไม่ชัด อาตมาก็ถูกพ่อแม่พาไปรดน้ำมนต์เป็น 20-30 ปีเหมือนกันและถามว่าเรารดน้ำมนต์เราชอบไหมชอบปลื้มใจโอ้โหสบายใจ แล้วเราก็เพิ่งมารู้ว่ามันคือเดรัจฉานวิชาที่พระเจ้าห้ามเอาไว้เพราะเราไม่เคยศึกษาพุทธวจนะแต่ก่อนเราก็เลยไม่รู้